อย่าเห็นหลานบ่เอาหอดเกือบปะ ถอดเกือบเรียนเลยวะเห็นหลานมาหอด มาดูกันค่ะว่าใครจะหลับก่อนกัน
นอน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 ลงค่ะนอนลงมันจะตก
เออศาสตร์หลานว่าศาสตร์
โอเคโอเคป้าจะไปเอาแล้วนอนลงนอนลง
เออ
นอนลงเลย
คนนี้ยังไม่หลับดีแต่คนนี้ เต็มที่แล้วเพิ่งตื่น แต่ว่ามาหอยเพื่อนอยากขึ้นอูว้าวไดโนเสาร์ ว้าว เอ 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 เฉาเฉากัดมึงเฮ้ยกลัว สวัสดีค่ะ <laughs> เฉา บ้าน หาพี่ขวัญ ของขวัญ อากาศกัด อ้ายกัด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  <laughs> กัดมือแล้วกัดมือแล้วว้าย สวัสดีค่ะ กัดมือพี่มัดอ้ายช่วยด้วยว้า ด้วยมันมาด้วยช่วยด้วยนะนะ
นอนเลยนอนเลยใครจะหลับก่อน
เอา <laughs> เบิ่งส่งแล้วนะที่พี่พ่อยพลลับ เอ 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 นอนเออนอนนอนเพิ่นบอก เอ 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 ไปแล้วตาเสือบแล้ว ใช่ค่ะมาหาป๊าป๊ากับน้าอาร์ตแต่ตอนนี้ป๊าป๊ากับน้าอาร์ตหลับอยู่หนูมาถึงหนูก็วิ่งลงจากรถมาเลย ประหลาดกล้วย เย็นเย็นมาลูก เอา แกปากเลยน้องเสาออกเลย เห็นยาเพิ่นหาว่าซานย่าย่าเพิ่นว่า ย่าก็บ่ค่อยฟ้าวไปได้ดอกค่ะ พี่เกือบอยู่พี่ คนอยู่พุ่นฟ้าวแล่นไปหับหลานบัดนี้หลานแล่นมาขึ้นอู่เพิ่นเลยไปเตรียมเฮ็ดแนว กินเพิ่นสิเฮ็ดแกง ปลาไว้ท่าลูกชายเพิ่น
นอนเลยค่ะ นอนเลยนะคะหลับตาหลับตาอะหลับตา
ผู้นี้บ่บ่ส่งบ่คือดอก ผู้นี้บ่คือดอกเพราะผู้นี้บ่กระตื่นแต่ผู้นั้นน่ะ
หลับตาเลยป้าพาหลับตาหลับตาหนึ่งสองสาม
คนใส่ชีนอนเว้นแล้วจ้า พ่อมื้อแลงเอาหลานไปนำบ่นี่
ถามอีก
แม่มื้อแลงไปบ่ ถามทั้งพ่อทั้งแม่ <laughs> หืม ว้า อุ้ยกัดพี่มันแล้วอุ้ย
คนนั้นสิรับแล้วบางคน
แม่นผู้นั้นสิรับแล้วจังว่าต้องเอาผู้นี้ออกเพราะผู้นั้นเพิ่นได้นอนแต่ผู้นี้นอนมาแล้ว ไม่อยาก กัดโอ๊ยกัดแล้วคะ
กลัวจังเลย ไดโนเสาร์กัด ไดโนเสาร์กัดอะหลับตาหลับตาหลับตาอะหลับตามึงปากพาหลับอืม เอ๊ะ อะหลับตาหลับตาหลับตา
ยิ้มเลย
เอา
ต้องเอาผู้นั้นออกจังสิรับ
อะหลับตาหลับตาหลับตา หลับตาก่อนหลับตาก่อน อะหลับตาหลับตาหลับตา
สวัสดีน้องเพชรน้องพลอยสวัสดีเต้าแฟดสวัสดีค่ะ ไปเข้าไปเบิ่งทางดีก่อนเพิ่นสิเฮ็ดอีหยัง อืมถือใจคักละบักนาวบัดเนี่ย รถขั้วหัวตะออกไปว่าหั่น สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า มันนี่ดองมากก็สิเอาหน่อไม้ดองเอาหน่อไม้มากก็สิแกงดองนี่แหละกิน จักแล้ว เอาอีหยัง เขาบ่ได้มาส่ง
พูดเขาเจ้าขี้ไก่เฮี้ยนห้องไปแล้ว
ดองเอาทำไมแม่ก็แกงอันนี้แหละที่ดองกิน ที่เงี้ยแต่แกง ขอบคุณแล้ว แกงให้น้ำยากับปุ่นเออแกงเนี่ยมาเด้อ ถ้ากินข้าวปุ้นบ้านไม่เกิน มามามาร้านกับมาผู้ใดก็เห็นร้านเพชรร้านพ่อยมา น้ำขอไปโรงพยาบาลไปใส่คนถามมาแต่นี่ร้านเอาคือบ่ร้านมานำมันนี่ขอมาแล้วมาเบิ้ง
<laughs> เจอกันตอนเย็นค่ะแม่นบ่ล่ะ <laughs> เขา บ่เป็นตาอุ้มไปใส่ตัวนี่เป็นแต่บ่ได้ออกมาไง <laughs> นี่แหละบ่เป็นตาเอาไปใส่น้ำนี่นี่ ไปเราบ่ได้ออกไปใส่ไง ตาน้องพ่อยเสือบเหรอ เขาจวดจวด เออจวดน้ำจวดน้ำ เขาบอกว่าขวดน้ำเมื่อซื้อเขาบอกว่าสิกิน กัด
ขวดน้ำปาก
ว้า เอาจะกีเอาหัวเราะปิดปากทำไง <laughs> เอาหัวเราะปิดปากทำไง <laughs>
นอน
เออเข้าเจ้าเขามาเบิ่งเขากวยอู พันหาร้อยกว่าคนพุ่น
แล้วก็อูไปซื้อกระเดง
หมู่บ้านเพิ่นหอมรูปพ่อมื้อนี้เพิ่นสิได้หอมของจริง เพราะตอนนี้พ่อพักผ่อนอยู่ อ่ามายังไม่พร้อมค่ะ จะเลี้ยงเต้าแฝดกับน้องของขวัญก่อนนะคะ เล่นกับหลานสามคนนี่ก็พอแห้งแล้วค่ะ
มามาต่อปีหน้า
ลงบ่อยๆนะครับผมตามดูทุกคลิปเลยน้องน่ารัก ค่ะ เอาเสียงคือจังขี่รถ อยู่ในโรงสีเลย โอ้บออยู่ข้างเฮียน ข่อยวิ่นน้ำอู <laughs> มาโยกบ่ได้พี่น้องว่าสิเอาหลานนอนแล้วได้ได้โยนปุ่นเลยเอาสิรับแล้วอีหลี โอ้ยออกก่อน โอ้คนบอกกับหลานว่ามันเสียงบอกกับไม่นี่ น้องของขวัญยังไม่มาเลยค่ะของขวัญหลับอยู่ พี่น้อง ไม่รู้จะได้ลงคลิปดิ เดี๋ยวหนูมาไล่ให้เบิ่งไมเดอร์เอาหลานนอนจะเข้าก่อน หลานตื่นเดี๋ยวสิไล่ความสนุกเขาเรียนเล่นให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ เออเพื่อนสิรับแล้ว โอเคค่ะขออภัยด้วยนะคะขอดำกันเด้อ